ถ้าวันนี้ใน part ของคลังความรู้ ถ้าทุกคนอยากที่จะเป็นจุดต่าง คุณจะต่างอะไรไม่ได้เลย ถ้าวันนี้ คุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร งงไหม ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร คุณจะต่างไม่ได้เลย คุณต้องเริ่มจากการเสพดูให้เยอะๆ อย่างที่เชฟมดเคยแชร์ไปเนอะวิธีการดูแล้วให้มันเป็น inspiration ไม่ได้ดูแล้วดีต่อใจ คือดูแล้วเป็น inspire คือดูแล้วเป็นแรงบันดาลใจ คุณจะต้องหาจุดต่างในขนมตัวนั้น เพิ่มเติม เนี่ยคือการดู ดูเที่ยวไปเที่ยว ไปรู้จักไปเที่ยวไปหาเอ้ยอันนี้ร้านนี้เป็นยังไง เฮ้ยทำไมร้านนี้ขายดีจังวะไปยืนต่อคิวดูบ้าง นึกออกไหมคุณจะต้องไม่ปิดกั้น จะต้องอย่างที่บอกว่าเชมเคยบอกไปว่า คุณจะต้องเป็นน้ำที่ประมาณแบบไม่เต็มแก้วอะ จะครึ่งแก้วค่อนแก้วอะไรก็ได้ แต่ขออย่างเดียวมันต้องไม่เต็ม คุณจะต้องสามารถ input อะไรพวกนี้เข้าไปได้นะคะ อันนี้คือการ กินดูเที่ยวนี่ อันนี้กิน เวลากินเชมดบอกเลยนะ เชมดทำขนมมาถึงทุกวันนี้เข้าปีที่ สิบแปด สิบเก้า ไม่เคยมีครั้งไหนนะคะ ที่ตัดสินใจไม่ซื้อขนม ของคนที่เขาทำขายกินเลย กินกินเพื่ออะไรรู้ป่ะ เมื่อไหร่ที่คุณกิน สมมติวันนี้เราเรียนรู้ด้วยด้วยตา ตาเราอะเรียนรู้ ปากเราสัมผัส มันจะเป็นประสาทสัมผัสครบทุกด้าน แล้วถ้าวันนี้คุณลงมือทำได้ด้วย คือครบสามข้อเนี้ยคือ ครบเลย วันนี้คุณเพิ่มความความรู้ให้กับตัวเองได้ครบ